ครับสำหรับคู่นี้นะครับนะครับได้รับเกียรติจากนะครับตัวแทนนะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์ครับคุณสำริดมารยาทครับนักกีฬาทั้งหมดตรงเคารพประธาน ครับ สำหรับนักกีฬาในคู่นี้ครับในเสื้อสีเขียวครับ เสื้อสีเขียวนี่ทางด้านของ นะครับโรงเรียนวัดหนองสุทธะครับส่งรายชื่อเรียบร้อยแล้วสำหรับหมายเลขหนึ่งสุทธินันท์หมายเลขสองพัชรกรหมายเลขสามปริวัติหมายเลขห้าทิติวุฒิหมายเลขหกรัชตะ นะครับหมายเลขสิบปริวัติหมายเลขสิบเอ็ดธนพัฒน์นะครับสำหรับผู้ฝึกสอนนะครับนายสอนรามสิงห์พรนะครับ สำหรับผู้อำนวยการนะครับนางสาวพัฒนีนะครับคงไพศาลนะครับส่งรายชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับฟุตบอล Cargill Care Cargill Cup ในครั้งนี้ครับขอบคุณไปยังนะครับบริษัทคาร์กิลมีทไทยแลนด์จำกัดนะครับรวมไปถึงนักเก็ตไก่ตาซาเมเล่นะครับนะครับแล้วก็หน่วยงาน ซี ดับเบิลยู เอ็น นะครับที่ เข้ามาสนับสนุนนะครับเริ่มเล่นกันมาครับจังหวะนี้ครับ ก็ยังจะโดนเบียดบังอยู่ยังไปได้อยู่ทางด้านของหมายเลขหกครับรัตะ จังหวะจะโดนสวนกลับหรือเปล่าดึงครับทางด้านของหมายเลขสิบทีมตัดเข้ามาครับจังหวะนี้กับตันทีม ลุนศักดิ์ หรือเปล่า โดนดึงล็อกหลอกโอ้โห บุกกันเร็วเลยครับแต่ก็ยังโดนตัดออกมาโอ้จังหวะยัง แล้วก็จะอู้ไม่โดนครับล็อกหลอกซ้ายขวาหาพื้นที่ไปเลือกยิงครับโอ้โหยิงได้หนักครับเกือบไปครับ อ่าเรียก ออกมาก่อนครับ ครับ ครับทางด้านส่งรายชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านของเขาวงนะครับ ทางด้านของ นะครับทางด้านของเขาวงผู้กลางนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับตรูนศักดิ์นะครับหมายเลขสองธีรนนท์นะครับหมายเลขห้านะครับธีร ธีรนัทนะครับหมายเลขสิบณัฐวัฒน์นะครับหมายเลขสิบสองรัตภูมิหมายเลขเก้าบุญยฤทธิ์หมายเลขหนึ่งสุรัตน์นะครับ ก็ส่งชื่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้จังหวะนี้ครับหมายเลขเก้าครับด้านบุญยฤทธิ์ถูกตัดเข้ามาจะรุนศักดิ์ครับโอ้ยบอลมันสูงไปครับ นะครับก็ขอเชิญชมการแข่งขันนะครับฟุตบอล Cargill Care Cargill Cup นะครับครั้งที่หกนะครับมีท่านชมแบบนี้ทุกวันนะครับจนถึงวันที่แปดครับ นะครับก็มีเยาวชนนะครับรุ่นไม่เกินสิบสามปีครับ จะได้ตั้งเล่นจากบริเวณเขตประตูครับของทางด้านผู้กะเขาวง ยาวขึ้นมาก็ยังดักได้อยู่ครับ ดักเข้ามาจังหวะนี้เลยไปถึงทางด้านของหมายเลขสองครับพัชรกร พัชรกรพยายามดักโดนจรุนศักดิ์มาดักไว้ได้มีรัฐภูมิ อัตภูมินำแล้วก็ได้บอลทุ่มครับโอ้โหทุ่มผิดอีกแล้วครับโอ้โห ต้องไม่ต้องรีบครับตั้งสติให้ดีครับ นะครับวันนี้เช่นเคยนะครับมีท่านชมด้วยกันทั้งหมดสองคู่ด้วยกันนะครับตอนนี้นะครับหนองสุดท้ายครับก็เริ่มบุกขึ้นมาครับแต่ยังโดนตัดได้อยู่เลยมาถึงจะรุนศักดิ์ล็อกตัดเข้ามาตรงกลางล็อกหลบไปสองแล้วจิ้มตัดยาวโดนดักไว้ได้นิดหนึ่งจังหวะนี้ยังดักโอ้โหแต่เพื่อนครับไม่มีใครครับ ติดจะรุนศักดิ์อีกทีหนึ่งจรุนศักดิ์ก็พยายามล็อกหลอกจะโดนดักไว้หรือเปล่าจะโดนสวนกลับจังหวะนี้จับยาวไปหรือเปล่าครับโอ้โหเบียดมาโอ้ฟาวครับจังหวะนี้ครับ ทางด้านของหมายเลขสิบครับณัฐวัฒน์ครับ นะครับสำหรับคู่นี้ก็มีผลหรือเปล่าครับ ตัดออกมาครับโอ้โหจังหวะนี้ไปทำฟาวครับโอ้โห ทางด้านของหมายเลข นะครับสิบเอ็ดนะครับท่านครับพัดนะครับ แล้วก็ตัดเตะออกมาเลยครับ โอ้ก็ยังไปเล่นป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นครับแล้วก็จิ้มตัดออกมาไปติดเซนเตอร์ครับทางด้านของหมายเลขสองครับพัชรกรโอ้โหจังหวะนี้รับแล้วก็กระชอกแล้วโดนปั่นโอ้โห เข้าไปแล้วครับโอ้โห แม่บอกแล้วจังหวะทะแลบทะแลบครับ ดูดูตะข่าย ครับเมื่อกี้เบอร์อะไรยิงครับชูมือหน่อยครับ หันหลัง หันหลังหันหลังโอเคครับ นับไปได้ผู้รักษาประตู สุพินันเตะยาวขึ้นมาครับ โอ้โหเหมือนเล่นยังจับจังหวะกันไม่ได้ครับจะโดนตัดหรือเปล่าผู้รักษาประตูก็ยังนิ่งอยู่โอ้โหจังหวะนี้ครับ โอ้โหโดนน้ำออกไปหนึ่งศูนย์ครับทางด้านผู้กลางเขาวงครับ ทุ่มยาวขึ้นมาครับ แล้วก็เตะไปติดครับแต่บอลยังอยู่การครอบครองของน้องสุดทะครับแล้วก็เตะยัดยาวออกไป จะลุนศักดิ์จับจังหวะนี้แต่ว่าไม่มีใครมาช่วยครับโอ้โหไปยืนแพ็คหลังไม่มีตำแหน่งครับจังหวะนี้ ต้องมาทางไหนไปทางนั้นครับเตะบอลออกไปครับ จะไปเองได้หรือเปล่าโอ้โหมาติดเลี้ยงไปนิดนึงครับ ไปให้ของทางด้านจรุนศักดิ์ครับจะได้ทุ่มบอลยัดเข้าไปครับมองหาเพื่อนทุ่มยัดยาวเข้ามาหาพื้นที่ว่างครับ ตั้งเป้าแล้วเปิดตักยาวขึ้นมาครับ จะดักได้หรือเปล่าครับโอ้บอลมันยังจับจังหวะโดนร้อนจังหวะนี้จะม้วนไปแล้วเลือกยิงครับ โอ้ เปิดยัดยาวขึ้นไปครับ แต่เปิดย้อนกลับมาครับโอ้แต่ให้บอลยากครับแล้วก็แม่จังหวะมันยังขาดขาดเกินเพื่อนก็ยังไม่เข้ามาช่วยครับยืนดูกันนิ่งเลยครับ โอ้เราโดนดักได้อีกแล้วโอ้แต่ว่าจังหวะนี้ครับจะจะไปได้หรือเปล่ายังชุลมุนกันอยู่ในแดนของผู้กลางครับแล้วก็เตะติดครับทางด้านของหมายเลขสิบสองตามมาเล่นไม่ทันครับ จังหวะไปปั๊มบอลครับโอ้แต่เหมือนไปแย่งกันเองครับ จะไปหรือเปล่าล้อหลอแล้วจิ้มครับโอ้โหแม่ จังหวะนั้นไปแพ็กกองหลังกันเยอะครับแล้วก็ไม่ตามตัวครับโอ้โหทำให้ทางด้านของหนองสุดท้าครับบุกไปโอ้โหตอนนี้การครองบอลอยู่หนองสุดท้าเยอะเลยครับ
เป็นไรเนี่ยวันนี้งงทั้งวันเลยเนี่ย
เปิดยัดยาวขึ้นมาครับ จังหวะนี้จะม้วนไปอีกแล้วครับจังหวะนี้แล้วก็จิ้มตัดไปเรียบร้อยอีกแล้วครับโอ้ประตูไม่ใช้มืออีกแล้วครับ เอาแล้วครับสองศูนย์ครับ โอ้ทำประตูที่สองให้กับตัวเองครับทำประตูให้ทีมนะครับ โอ้โหต้องบอกว่ากองหลังแฮก ผิดจังหวะครับโอ้แล้วก็ไม่ขึ้นห้าครับ เปิดยาวขึ้นไปชั้นแหลบครับ ก็รับบอลไว้ได้อย่างสบายครับสุทธินันท์ โอ้โหจังหวะนี้แล้วก็จังหวะจะ จับจังหวะได้หรือเปล่าครับ ขวางครับ ของหมายเลขสิบครับริวัฒน์ นะครับต้องบอกว่าคู่นี้มีผลครับทีมไหนชนะที่เข้ารอบครับ หลุดไปได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้แพ็คแล้วก็มาเปลี่ยนบังไว้โอ้โหแต่จังหวะนี้โดนตัดออกมาได้ครับแล้วก็บังบอลออกมาครับ แล้วก็บังบอลให้ออกไปครับทางด้านของพัชรกร พัชรกรทุ่มยัดยาวเข้าไปครับไปลุ้นกันข้างหน้าครับแล้วก็มีตัวดักไว้ตัวนึงครับทางด้านของหมายเลขหกครับรัชตะ โดนตัดยาวออกมาแล้วจิ้มกลับมาให้พัชรกรพัชรกรล็อกหนึ่งจังหวัดพัชรกรโอ้โหจังหวะมาปิ้นเท้าไปครับ ครับก็ขอบคุณไปยังบริษัทคาร์กิลล์มีทส์ไทยแลนด์จำกัดนะครับที่สนับสนุนงบประมาณนะครับในการจัดงานให้กับนักเรียนในเขตของอำเภอพระพุทธบาทครับกว่ายี่สิบโรงเรียนด้วยครับ ตัดยาวขึ้นมา แล้วก็ดักไว้ครับจังหวะนี้ณัฐวัฒน์ณัฐวัฒน์ล็อกโอ้โหแต่เหมือนล็อกแล้วมันยาวครับแต่ก็ยังไม่ตามบอลครับโอ้โหปล่อยบอลทิ้งครับจะโดนสวนกลับหรือเปล่าครับ รัชตะจีปู้สั้นไปไปติดจรุนศักดิ์จรุนศักดิ์หาพื้นที่จะไปเองหรือเปล่าโอ้ก็ยังจับยาวอยู่ครับ แล้วก็มีทางด้านของหมายเลขเก้าครับคุณยฤทธิ์ บอลไหลออกไปแล้วครับ ปล่อยให้จรุนศักดิ์โอ้เหมือนตอนนี้เล่นอยู่ตัวเดียวครับทางด้านของผู้การเขาวงครับโอ้แต่ของหลังแพ็กกันหมดเลยครับโอ้จังหวะจรุนสวนกลับหรือเปล่า หยิบยาวขึ้นมาตากโด่งขึ้นมาครับจังหวะนี้ใช้มือปัดแบบนี้อีกแล้วครับโอ้ยไปชาร์จผู้รักษาประตูครับ นะครับก็ไปทำฟาวล์ผู้รักษาประตูนะครับ ทางด้านของณัฐวัฒน์ เปิดยาวขึ้นมาครับเซนเตอร์ตัวหลัก มาถึง อัชรกร โอ้โหการจิ้มครับโอ้แล้วผู้รักษาประตูครับโอ้ยังเกิดความไม่มั่นใจครับ โอ้จังหวะนี้ไปฉลับโดนลูกเตะมุมอีกแล้วครับ
สองศูนย์หรือสามศูนย์
พี่เล็กพี่เล็ก สุสกร โอ้บอลออกไปครับ ครับก็จะได้เป็นบอลทุ่มครับ ด้านของณัฐวัฒน์ โอ้โหบอลมันเด้งพื้นครับ โอ้จะล็อกหลอกครับโอ้ไปโดนตัดได้ครับ จะละกรไปหลบไปสองจะหลบไปสามโดนจะลุ้นตัดตัดบอลจะทันหรือเปล่าครับทางด้านของหมายเลขสิบสองครับณัฐภูมิ บุญยฤทธิ์บุญยฤทธิ์จะเลาะไปจิ้มโดนดักได้ครับ จะเดินสวนกลับจะลุ้นตัดก็เกี่ยวได้แต่ว่าบอลมันยังคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่ครับ โอ้แล้วเพื่อนก็ไม่ฉีกตัวรับบอลครับโอ้ยืนรอกันนิ่งครับทำให้ทางด้านจรุศักดิ์ส่งไม่ได้โดนดักได้อีกแล้วครับ อิ่มเล่นออกมา หาพื้นที่มาริมเส้นทางด้านซ้ายโอ้โหจับบอลไม่ทันครับ ทางด้านของหมายเลขสองครับพัชรกร พิจารณา อัดมาทางด้านของณัฐวัฒน์อัธวัฒน์ครับมองหาเพื่อนเพื่อนโอ้จังหวะนี้เตะไม่ตรงกรอบครับห่างไปเยอะครับ เปิดยัดยาวขึ้นมาครับโอ้กระโดดหลบครับโอ้โห เตะยาวออกมาครับ หักบอลลงได้สวย ไปยังไปได้อยู่ครับโอ้โหแต่จังหวะที่เสียหลายๆจังหวะนี่คือจังหวะจับบอลยาวครับ จังหวะสุดท้ายไปโดนหนองสุดห้าครับทางด้านของวัชรกรออก ตุ่มตัดมาโอ้ไปติดวัชรกรนี่ครับ แล้วก็กองหลังครับโอ้โหเหมือนจับบอลไม่ตรงครับไปแย่งตำแหน่งด้วย โอ้ทำบอลออกไปครับและเป็นบอลทุ่มของทางด้านหนองสุทธะครับพัชรกร พัชรกรก็พยายามปั้นเกมครับให้กับทางด้านเพื่อนนะครับมีรัชตะรออยู่ด้วย ทุ่มหาพื้นที่เข้าไปครับโอ้ แล้วจะสวนครับโอ้โหไม่ถ่ายบอลครับก้มหน้าก้มตาเล่นจังหวะนี้จะไปโอ้โหแต่บอลมันโดนจิ้มอยู่จะรู้สักจะรู้สักแล้วโอ้ก็ยังช้าไปครับโดนดักไกลอยู่มาถึงพัชรกรพัชรกรเข้าซ้ายและขวาโอ้โดนตักออกไปได้ครับ ปริวัติถูกยาวเข้าไปยังโดนธีรดล สิบยิงยัดเข้าไปครับปริวัติ จะได้เปิดเล่นจากบริเวณเขตประตูของทางด้าน เขาวงพุกลางครับ เปิดยาวขึ้นมาก็ยังไปติดอยู่ครับ โอ้ดักไม่ได้ ล็อกหลอกครับจิ้มตัดแล้วก็ดึงล็อกหลอกไปอยู่ ยืด ตัดออกไปครับจังหวะนี้โอ้โหราชตะครับ ส่งตัดมาให้โอ้แต่บอลมันไม่เหมือนไม่พร้อมครับ ครับผู้รักษาประตูก็ยังนิ่งๆอยู่ครับยังเหนื่อยๆครับ โอ้โหตอนนี้มาช้าเขามาแพ็คแล้วครับโอ้แต่เพื่อนก็ยังไม่พร้อมครับโอ้ทางด้านของหมายเลขสิบสองครับรัฐภูมิ โอ้ยัง โดนตัดออกมาแล้วก็จะหนองสุดท้าครับทางด้านของหมายเลขสิบกับปริวัติปริวัติจะไปมาโอ้โหโดนวิ่งไล่ตามมาสามสี่คนเลยครับ ครับแต่ก็ไม่ตรงกรอบครับจะได้ตั้งเล่นจากบริเวณเขตประตูของเขาวงผู้กลางครับ นะครับช่องทางไลฟ์สดนะครับสามารถเข้าไปชมได้นะครับที่ง่ายๆสไตล์ลอรี่นะครับที่เพจ Facebook นะครับ ง่ายๆสไตล์ลอรี่นะครับหรือว่าอยู่ในกลุ่มนะครับ Cargill Care Cargill Cup ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ นะหลุดโลมาจังหวะนี้โดนดักได้จตุศักดิ์ดักได้อยู่โอ้ปัญหาของทางด้านผู้กลางเขาวงจับบอลแล้วชอบจับบอลยาวครับ ก็จะได้เป็นบอลทุ่มของทางด้านธวัฒน์ ณัฐวัฒน์มองหาเพื่อนโอ้แต่ เพื่อนยังช้าอยู่ครับโอ้ยยังเล็งอยู่ แล้วก็ไปติดจังหวะนี้เปิดตักโดงออก บอลออกไปแล้วครับ ได้ตั้งเล่นจากเรเขตประตูครับ ตอนนี้นะครับก็มาแต่เพื่อนไม่ขึ้นครับไม่รู้ว่าจะส่งให้ใครโอ้โหของหลังแพ็กกันแน่นเลยครับแต่ก็ยังไม่รู้ประกบใครครับ จังหวะนี้บางไว้จรุนศักดิ์หาพื้นที่แล้วก็จิ้มตัดจังหวะนี้จรุนศักดิ์จะตัดเข้ามาแต่เพื่อนก็ยังไม่วิ่งครับ <laughs> ยืนโดนดักได้แน่นเลยครับตอนนี้เบียดแย่งกันอยู่ กลับมาถึง ปุญญฤทธิ์ตักคืนมาทางด้านณัฐวัฒน์ ณัฐวัฒน์หาพื้นที่โอ้แต่ยิงแต่บอลมันเบาไปเยอะครับโอ้แต่ก็มีกระชอกนิดๆครับ นี่ยาวขึ้นมาสุทธินันท์โอ้แต่บอลเลยไปครับแล้วก็จังหวะนี้แต่ผู้รักษาประตูแทนที่จะใช้มือจับครับโอ้โดนเตะมุมอีกแล้วครับโอ้โหยังล้นอยู่ครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับโอ้โดนเตะมุมเฉยเลยครับไม่มีโอกาสได้ใช้มือแต่ไม่ใช้ครับ ดักออกมาครับแต่บอลมันเด้งย้อยย้อยเข้าไปชนคานโอ้จังหวะนี้ แล้วก็โอ้ บอลออกไปครับ กับเจ็บอยู่หรือเปล่าลูกโอ้ โดนจังหวะนี้แล้วก็หันมาแล้วก็ยังติดจรุศักดิ์ ก็ยังเหนื่อยเหนื่อยอยู่ครับ ดักได้อยู่หนึ่งจังหวะโดนดักคืนมาได้ครับ โอ้แต่ก็ยัง พยายามที่จะคลองบอลไปครับ บอลโดดึงให้กับหนองสุทธะเฉยเลยครับ แต่โดนติดอยู่ครับ จังหวะนี้ย้อยครับโอ้โหแล้วก็รับไม่ได้ครับ เตะยาวออกมา มาหาพื้นที่ตรงนี้ครับ จังหวะนี้จะทำไงเอาบอลลงพื้นแล้วเลือกยิงยัดตัดเข้าไปหาพื้นที่ โอ้จังหวะของณัฐภูมิโอ้แฮนด์บอลเฉยเลยครับ โอ้โหมือเหมือนแม่มีแขนกลางๆอยู่ด้วยครับ ยิงยัดตัดเข้าไปครับโอ้โหปัดได้ครับจังหวะนี้ได้ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านของหนองสุทธะครับ นะครับก็ร่วมชมร่วมเชียร์นะครับเยาวชนนะครับรุ่นไม่เกินสิบสามปีนะครับในเขตของอำเภอพุทธบาทครับวันนี้นะครับเสื้อสีเขียวครับหนองสุทธะครับส่วนสีเหลืองนี่เขาวงนะครับรวมกับผู้กลาง เล่นสั้นๆแต่บอลยังโอ้จังหวะนี้แล้วก็ยังชุลมุนกันอยู่โดนตัดออกมาได้หรือเปล่าตากออกมาแต่ยังไปติดทางด้านของหมายเลขหกครับรัชตะ เล่นกับทางด้านของหมายเลขสิบเอ็ดครับธน ธนพัฒน์นะครับ ทางด้านของบุญยฤทธิ์ครับ บุญยฤทธิ์คืนบอลอยู่คืนไปคืนมายังไม่ให้ครับเพื่อนไม่มีใครเติมมาครับยืนดูกันนิ่งครับ จะโดนดักเลยหรือเปล่าครับจังหวะนี้แล้วก็บางบอลเอามาเล่นครับจะลุนสักจะโดนตัดได้อีกดึงหนีออกไปทางด้านของพัชรกร ทุ่มยัดยาวขึ้นมาครับพัชรกรตามโดงผู้รักษาประตูโอ้โหจังหวะนี้ครับ มา ไม่รู้ประกบใครเลยครับตอนนี้ กองหลังก็ไปยืนกันแน่นครับโอ้ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าเลยครับ แต่ทั้งตอนนี้ต้องบอกว่าการบุกนี่ยกให้ทางด้านของหนองสุดท้ายครับตอนนี้ เล่นสั้นๆกันมาหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับโอ้ ต้องบอกว่าตอนนี้ครับทางด้านของ หนองสุทธะครับออกนำอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็คงจะนะครับในการไลฟ์สดนะครับคงจะพบกับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับบริษัทคาร์กิลมีทนะครับรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆนะครับช่องทางนะครับง่ายๆสไตล์ลอรี่นะครับที่เพจ Facebook ฝากชมฝากแชร์กันด้วยครับ